กรกิจจานะครับ หรือน้องHUUYAOWขอเสียงตบมือนิดนึงนะครับ อ่าน้องปิงแนะนำตัวนิดนึงครับ
ขึ้นกี่ครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลย
<laughs> ขึ้นเวทีบ่อยมากนะคนเนี้ย
ค่ะก็ชื่อปิ๊งนะคะนามปากกาว่าHUUYAOWค่ะเรียกเรียกHUUYAOWก็ได้ดูพี่เขาจะเขินทุกครั้งเวลาที่เรียกน้องแล้วก็เว้นปิ๊ง
<laughs> เรียกชื่อไหนดีบางทีนะ <laughs> ก็ HUUYAOWนะครับเชิญครับ
เรียกเรียกHUUYAOWก็ได้ค่ะใช่เพราะเพราะที่บ้านก็ไม่เรียกปิ๊งเหมือนกัน
อ๋อโอเคฮะ
ใช่ ก็เอ่อที่มาก็คือเดิมเนี่ยค่ะก็คือเป็น Illustrator แล้วก็ทำ Graphic Designer มาก็คือจบกราฟิกมาค่ะแล้วก็เอ่อวาดวาดหยุดหยุดมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี สองพันเก้า จนกระทั่งเลิกวาดไปเลยเพื่อมาทำงาน Commercial ก็คือทำ Branding ทำออกแบบงาน Content อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จนได้โอกาสพิเศษในช่วงที่ทุกคนล็อกดาวน์โควิดกันนี่ก็ถูกหวยระลอกสุดท้ายค่ะบ้านตัวเองมันก็เลยกลายเป็นว่าเราออกจากบ้านไม่ได้เอ่อเป็นช่วงที่เพื่อนสนิทหลายๆคนอ่ะจะเกิดช่วงช่วงนั้นหมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเอา iPad ที่เคยเอาไว้เป็นแบบที่ปิดฝามาม่าของเราอ่ะกลับมาวาดรูปดีกว่าก็เลยได้เป็นคอลเลกชันชื่อ People HUUYAOW Knows ค่ะก็เริ่มทยอยวาดคนรู้จักวาดวาดคนรู้จักในลายเส้นของHUUYAOWเพราะว่าจะจะชอบมีคน request อยู่แล้วว่าวาดHUUYAOWเป็นเราให้หน่อยสิจะเอาไปใช้จะเอาไปแบบให้ลูกจะเอาไปเป็นของขวัญวันเกิดให้ภรรยาอะไรเงี้ยเราไม่ไม่ชอบวาดคนอื่นเพราะว่าเราแยก character คนไม่ได้แล้วก็ส่วนตัวเป็นคนมีปัญหาเรื่องการจำหน้าจำชื่อคนจำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยได้เริ่มโปรเจกต์นั้นเป็น NFT เพราะว่ามันเหมือนวาดไปแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไร มิ้นขึ้นไปเป็น portfolio แบบบนตอนนั้นเป็นพาลาสใช่ก็ทยอยวาดไปวาดตอนแรกไม่ได้คิดจะขายด้วยมันเริ่มขายออกเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มมี collector หลายคนมาสอบถามอ่ะเป็น NFT Creator มี roadmap ไหมอ่าเป้าหมายคืออะไรเราก็บอกว่าเอาจริงๆเราแบบอยากขายงานศิลปะเออไม่ไม่ได้มี utility อะไรให้คุณแล้วจริงๆงานมันก็วาดหนึ่งต่อหนึ่งทุกชิ้นด้วยอย่างเงี้ย
คือของสะสม
ใช่ค่ะเราเรามองงานเป็นงานศิลปะแล้วเราก็วาดผู้คนที่เรารู้จักทั้งเพื่อนที่รู้จักอยู่แล้วบนโลกความจริงเพื่อนใหม่ๆที่มี
เออ
character ใหม่ๆบนโลก NFT อ่ะพี่นัทยังไม่ได้วาดไม่เป็นไรพี่ไตเติ้ลวาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไล่ไปเรื่อยๆจนจบโปรเจกต์นั้นช่วงประมาณตุลาปีที่แล้วช่วงนี้เหมือนกันก็มีเป้าว่าเออวาด profile picture ไปเยอะแล้วกลับมาวาด Illustrate เหมือนเดิมดีกว่าก็เลยเริ่มมีโปรเจกต์แบบย่อยๆออกมาที่วาดถึงดอกไม้วาดถึงไพ่มงคลทยอยมาเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าอยากมี solo exhibition เป็นของตัวเองจังเลยก็โปรเจกต์ก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณปีมาปีหน้า ตื่นเต้น
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ก็คือมีนาปีนี้เลย แล้วก็เริ่มจัดโซโล่อะช่วงประมาณปลายมิถุนาต้นกรกฎาทีเนี้ยตอนจัดโซโล่อะเราก็คิดว่าเราอะวาดรูปบน iPad มาตลอด เพราะฉะนั้นรูปที่ผลิตออกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็น canvas ภาพพิมพ์ ไม่ได้มีอะไรที่จับต้องได้จริง มันก็เลยช่วงสามเดือนที่เราวางแผนเนี่ยเราก็เลยกวาดว่าเรามีเพื่อนทำอะไรบ้าง คล้ายๆพี่ไตเติ้ลเลย ใช่ คือเรามีเพื่อนทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง เรามีเพื่อนทำ art toy ได้ เรามีเพื่อนเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ canvas เรามีเพื่อนเป็นซัพพลายเออร์เทียนหอม มีเพื่อนทำเสื้อฮาวาย คือเก็บทุก category แล้วก็มีเพื่อนเป็นเจ้าของโรงงานเซรามิกด้วย งานโซโล่ของเราอ่ะก็เลยเริ่มมี merch หลายๆชนิด อันนี้เล่าแค่ art toy แต่ว่าเล่าให้ฟังเฉยๆว่าทำไมมันถึงมี art toy อยู่ในนั้น จนกระทั่งจบปุ๊บ art toy ยังไม่ขึ้น เพื่อนขึ้นมาว่าเธอ art toy อ่ะมันควรจะมีนะ เพราะว่ามันมีแต่ภาพแขวนกับเสื้อแขวน
อืม
มันควรจะมีแบบหูยาวตัวเป็นๆให้คนได้เดินรอบๆ แล้วก็รู้สึกจับต้องได้ ทำสักตัวไหม ก็นี่ก็เลยไปปรึกษาเพื่อนที่ทำ art toy มาสิบกว่าปี เพื่อนบอกว่ามันทำตัวเดียวเป็นแสนเลยนะ <laughs> ทำสักสิบตัวไหมเผื่อจะแบบไปคละทุนที่จัดงานอะไรเงี้ย เพราะว่าพอจัดโซโล่จัดคนเดียวไม่มีสปอนเซอร์ ได้สปอนเซอร์จากพี่ๆในวงการ NFT แบบเป็นค่าเก๊กฮวยซะส่วนใหญ่ค่ะ ก็ปั้นขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็น final แล้วก็คือเป็นหูยาวถือตุ๊กตาชื่อเมโลค่ะ เดี๋ยวขอขอที่มา ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ก็ art toy เนี่ยก็ตอนแรกก็ไม่ได้อยู่ในสารระบบเลยอย่างที่บอก แต่ตอนที่ระหว่างทางที่เราวาดหูยาวอะเราเคยมีหูยาวตัวต้นแบบตอนปี สองพันสิบแปด ก็คือให้น้องที่ชื่อซาร่าฟิล์ม น้องฟิล์มเป็นคนขึ้น ทรี ดี ให้ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากผลิตแล้ว เพราะว่าตอนนั้นอะ loop นั้นเป็น loop ที่ art toy ฮิต
อืม
มันเหมือน ห้า ปีผ่านมาก็กลับมาฮิตอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอผลิตเสร็จปุ๊บ วางแผนทุกอย่างเสร็จปุ๊บ ไปจบที่ไม่มีตังค์ทำ <laughs> ก็คือก็เข้าใจได้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคเรามีน้องเอาไว้วันหนึ่งเราจะได้ใช้ พอเรามีโอกาสมีงบมีมีเวลามีกำลังปุ๊บ เราก็เลยเอาต้นแบบตัวเนี้ยกลับมาปรับแบบนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้แบบว่าเข้ากับ art ในยุคของเราด้วย ได้เป็นตัวตัวนี้ค่ะ ก็คือขยับนิดเดียวเลย เพราะว่าหูยาวตัวนี้จะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์กว่าตัวนี้นิดนึง ได้ค่ะ ก็ขั้นตอนการผลิตก็จริงๆอ่ะเราตั้งใจเอาเอาน้องต้นแบบมาให้ดูว่าขั้นตอนการผลิตอะค่ะ มันก็หลังๆจะมีสูตรสำเร็จแล้วก็คือขึ้น ทรี ดี Print ขัดเก็บ detail หลุมอากงอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อยหล่อโมเพื่อทำเรซิน เพราะว่างาน ทรี ดี กับงานเรซินเนี่ยสิ่งที่ต่างกันมันเรื่องของการจับสีได้ด้วย เรื่องของน้ำหนักด้วย เวลาคนจับ art toy อ่ะจะรู้สึกเลยว่าเรซินน้ำหนักดีกว่า มันเหมือนแบบ
อืม
แบบโทรศัพท์ที่เป็นพลาสติกกับเป็นไทเทเนียมอะไรอย่างนั้นใช่ ก็ก็เลยได้ art toy ตัวนี้มา พอวางปุ๊บ ก็เปิด pre-order เพื่อระดมทุนจัดโซโล่ มี collector หลาย ๆ คนเอาจริง ๆ เราเราชอบอย่างหนึ่งแล้วเราพูดประมาณ สาม รอบแล้วตั้งแต่เจอเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยว่า art toy ทั้งหมด สิบ ตัวเนี่ยโซเอาโดยที่คนที่รับไปอ่ะเขารักน้องจริงๆ
อืม
มันไม่ได้เกิดจากการที่เราไปได้ออกงานที่ Loft มันไม่ได้เกิดจากการที่แบบมี collector ที่แบบเอ้ยเก็บเก็บน้องเขาไว้เถอะเผื่อน้องเขาเป็นอะไรไปราคามันจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกๆคนอ่ะรับน้องเขาไปแบบด้วยความรักวันนี้มีพี่ collector อีกคนหนึ่งมารอรับรับน้องกลับบ้านด้วย ใช่ นั่นแหละค่ะสิบตัวนั้นก็โซเอาก่อนที่น้องจะได้มีโอกาสไปออกงานที่สยาม
โซเอาก่อนที่ออกที่สยามก่อนออกงานนี้ก่อนเลย
ใช่ ใช่ก็ดีใจแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีตอนแรกเลยให้น้องส่ง Messenger มาเป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ทัน
อ่า
ใช่ก็ช่วงประมาณพฤศจิกาเนี้ยค่ะก็จะมีหูยาวได้ไป collab กับงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีไปรษณีย์ไทย ก็จะมีหูยาวตัวอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็น the first postman
อ่านะครับก็จะมาประมาณช่วงไหนเอ่ย
งาน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาค่ะ จัด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา แต่ว่าถ้า follow page ไอ จี หรืออะไรที่แบบว่า search หูยาวแล้วเจอเนี่ย ก็จะมีอัปเดตอยู่ในนั้นเรื่อยๆ ตัวนี้ก็คือตัวต้นแบบมี สิบ ตัวโซเอาแล้ว ต้องไปรอเก็บ ยี่สิบ ตัวของไปรษณีย์ไทยต่อใช่
เก่งมากนะครับน้องปิงขอเสียงปรบมือน้องปิงนิดนึงฮะ แล้วว่างานงานของน้องปิงเนี่ยตอนตั้งแต่ตั้งแต่ Solo Exhibition นะน้องทำทุกอย่างตั้งแต่เทียนหอมเสื้อยีนแล้วแบบน้องมีทีมกี่คนคะคนเดียวค่ะเก่งมากเลยนะครับแล้วก็โซเอาด้วยแล้วก็นักคิดว่ามันเป็นการเดินทางของศิลปินเนาะจาก
หนูหนูอาศัยแบบใช้เพื่อน แต่ใช้เพราะว่าเรารู้ว่าเขาทำให้เราได้
อ่านะครับแล้วนักว่าอีกอย่างหนึ่งที่น้องพูดถึง pain point ด้วยการสร้างงานเหล่านี้มันมันใช้ทุนไม่น้อยนะครับฉะนั้นการเราต้องคิดเยอะเหมือนกันเนาะว่าจะผลิตมากี่ชิ้นแล้วคนจะซื้อไหมนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับมีใครอยากคุยอะไรกับน้องปิงอยากถามอะไรน้องปิงไหมครับมันมี เอฟ ซี ยกป้ายไฟด้วยข้างหลังด้วยนะฮะโอ้โหนะฮะ
ขอบคุณค่ะ เฮ
ตัวจริงนะ
้
<laughs> โอเคครับงั้นนะขอบคุณน้องปิงมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะใคร
นะครับงานอาร์ตทอยจะวางอยู่ประมาณนี้นะครับมาถ่ายรูปเล่นมาอะไรกับน้องได้
ใคร ตัวตัวนี้จับได้นะคะ ลองดูว่าอันน้ำหนักเขาจะแบบเหมือนกลวงๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใครยังไม่ได้สติกเกอร์มาถ่ายได้นะคะ
นะครับน้องมีสติกเกอร์แจกนะครับขอบคุณน้องปิงมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอ่า